สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ จากช่อง Beckman Manbeck ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีนะฮะที่แบบว่าผมมีเนาะแล้วก็ผมก็ชอบด้วยครับผมวันนี้นะฮะจะมีทั้งหมด สี่ แบรนด์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะไล่จากจำนวนชิ้นแล้วกันเนาะที่ผมมีจากน้อยไปมากที่สุดครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีแชร์เรื่องการสั่งซื้อแล้วกันเนาะสินค้าจากประเทศเกาหลีครับว่าแบบว่าขั้นตอนการซื้อผมสั่งจากที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็แบบเรื่องภาษีภาษีอะไรเงี้ยผมจัดการยังไงบ้าง แล้วก็สั่งมาแล้วต้องไปจ่ายเงินที่ไหนอะไรยังไงครับเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมี part นี้อีก part หนึ่งไว้พูดกันเต็มๆเดี๋ยวขอเริ่มกันที่เสื้อผ้าก่อนละกันเนาะที่ผมมีครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกมีตัวเดียวแต่ว่าเป็นตัว collab ครับก็คือเจ้าเสื้อตัวนี้ฮะเนาะจะเป็น Converse ที่เขา collab กับ ADER ERROR ครับ ADER ERROR ก็คือเป็นแบรนด์ดังของเกาหลีเลยฮะเนี่ยฮะตัวเสื้อก็จะเห็นว่าเขามีโลโก้คู่กันเลย ถ้าใครยังไม่คุ้นเนาะมันจะมีจุดสังเกตที่เป็นแบบว่าจุดเด่นของแบรนด์เนี้ยฮะก็คือ นี่เลยด้านหลังเนี่ยมันเหมือนจะมีอะไรติดอยู่ฮะแต่ว่ามันเป็นป้าย tag ของแบรนด์เนาะเขาทำเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยฮะนี่ก็จะมีทั้งของ Converse แล้วก็ ADER ERROR ปักมาคู่กันเลยเนาะนี่ฮะตรงคอก็เหมือนกันเนาะพอเป็น collab เขาก็ปักคู่กันมาเลยเนาะของเกาหลีผมเห็นหลายแบรนด์และชอบทำแบบเนี้ยที่เวลาเขา collab กันเนาะป้ายต่างๆ ก็จะมี สอง แบรนด์คู่กันไปเลยฮะเนาะตัวนี้ก็ออกมาน่าจะประมาณปีที่แล้วครับเนาะเป็น collection Converse X กับ ADER ERROR จริง ADER ERROR อ่ะผมก็ติดตามแบบผลงานอยู่แหละเนาะดูใน ไอ จี ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราคาเขาค่อนข้างโหโหดมากนะฮะเสื้อผ้าตัวหนึ่งก็แบบหลักหมื่น up อะครับผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อสักทีเนาะเพราะว่าคอลเลกชันเขาก็ถามว่าผมชอบแบบชอบขนาดนั้นไหมก็คือชอบประมาณนึงเนาะชอบดูดีไซน์ดูอะไรแต่ว่า แล้วแต่ว่าชอบตัวไหนเนาะแต่พอเห็นอันเนี้ยเออเขามา collab กับ Converse ครับแล้วก็ราคาตัวนี้น่าจะไม่เกิน ห้าพันเนาะเจ้าเสื้อสเวทเชิ้ตตัวนี้ฮะเนาะผมก็เลยเออซื้อมาเลยเพราะว่าถ้าเป็น ADER ERROR เนี่ยเป็นผ้าแบบนี้นะผมว่าราคาไปแบบหมื่นสองหมื่นแน่นอนฮะร้านเขาก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เนาะตัวแบรนด์เขาจะเป็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนาะส่วนใครที่ยังไม่รู้จักก็ลองไปดูใน ไอ จี ในเว็บไซต์เขาได้ครับเนาะว่าเขาขายอะไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นรูปคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะว่าแบรนด์เขาเนี่ยคอลเลคชันล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงเผื่อใครสนใจก็มีขายที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับคลิปที่แล้วที่ผมไปมาเนาะใครอยากไปดูก็ตามไปดูกันได้ครับผมเขาก็มีขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็accessory หมวกอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าตรงกระเป๋าตังก็มีค่อนข้างครบครับก็ผ่านไปสำหรับแบรนด์แรกครับผมเนาะเป็น ADER ERROR แต่ว่าจะเป็นที่เขา X กับ Converse ตัวนี้ ต่อมาฮะจะเป็นแบรนด์เกาหลีที่สั่งมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ บอกชื่อเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดตอนท้ายเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ผมสั่งเสื้อผ้าอะไรมาบ่อยที่สุดแหละเนาะเขาก็คือแอปที่ชื่อว่า MUSINSA ครับเนาะหลายๆคนน่าจะรู้จักดีโดยเฉพาะคนที่เล่นรองเท้า ASICS ครับน่าจะคุ้นกับชื่อนี้เพราะว่ามันมีcollab ASICS X กับ MUSINSA ที่แบบโหสีสวยมากครับที่เป็นแบบสีออกดำๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอ่ะเป็นแพลตฟอร์มในการสั่งของออนไลน์เขาจะรวมแบรนด์เกาหลีไว้ในนั้นเลยฮะเนาะแล้วก็เราก็โหลดแอปแล้วก็ไปกดสั่งมาได้เนาะมีส่งถึงไทยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไว้พูดต่อในตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวขอพูดถึงแบรนด์ก่อนแล้วกันนะครับโอเคแบรนด์ถัดไปนี่ฮะก็คือเจ้าเสื้อตัวนี้เนาะจะเ WKNDRS ผมเห็นเสื้อผ้าเขาสวยดีเนาะก็เลยกดมา ตัวนี้ก็ได้มาตอนเซลล์ด้วยฮะ เซลล์แบบราคาไม่แพงเลยเนาะแล้วก็ได้มากับเจ้าหมวกนี้สั่งมาพร้อมกันราคารวมกันสองอย่างเนี้ยไม่เกิน พันห้าร้อย เป็นคอลเลคชันก็อาจจะค่อนข้างเก่านิดนึงครับ เดี๋ยวลองใส่เจ้าตัวเสื้อเชิ้ตให้ดูก่อนแล้วกันฮะจริงๆตัวเสื้อเชิ้ตเนี้ยผมมีปัญหากับมันนิดนึงเพราะว่าที่สั่งมาครับของเขาพูดตรงนี้เลยเนาะว่ามีตำหนิแล้วผมก็ส่งเรื่องไปทาง MUSINSA แล้วว่าเออมันทำอะไรได้บ้างไหมจริงๆมันเป็นจุดเล็กๆแหละแต่ว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่ค่อนข้างสำคัญเลยฮะเพราะว่านี่เลยตรงกระเป๋านี่ฮะจะเห็นไหมเขามีด้ายรุ่ยแล้วมันเป็นรูครับกระเป๋าเสื้อเนาะจริงๆก็เดี๋ยวก็คงต้องเอาไปเย็บแหละก็ค่อนข้างทำใจนิดนึงว่าแพลตฟอร์มเขาจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเนาะการเปลี่ยนอะไรมันก็คงยากอะครับเพราะว่ามันมาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมารีวิวในส่วนของเสื้อก่อนแล้วกันก็ติดไว้ก่อนเนาะแบรนด์นี้ว่าเจอสินค้าคุณภาพแบบหลุดมาฮะอาจจะเป็นแบบมันเป็นคอลเลคชันเก่าแล้วก็ลดราคาด้วยก็ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาก็เลยเอาสินค้าพวกมีตำหนิอะไรพวกนี้มาขายหรือเปล่าเนาะนี่ฮะแบรนด์เขา แต่จริงๆเขาทำค่อนข้างดีเลยนะ แบรนด์เขาไปดูใน ไอ จี เนี่ยจะให้ feeling ความรู้สึกเหมือน Carnival ของบ้านเราเลยฮะที่เขาจะออกเสื้อมาเป็นคอลเลคชันเยอะๆเนาะแล้วก็ในส่วนของสไตล์อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขามีสไตล์แบบไหน แต่ว่าจะค่อนข้างแบบทันกระแสอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะแบบเป็นร้านที่แบบว่ามีของฮิตๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็มาทำแล้วก็ผมว่าดีไซน์อะไรค่อนข้างดีแบรนด์นี้ก็ถ้าตัดเรื่องไอ้กระเป๋าเสื้อที่มีรูขาดออกไปผมว่าก็เชียร์เนาะอยากให้ลองไปดูกันครับก็จะประมาณนี้ครับเนาะสีก็ค่อนข้างสดใสเลยฮะตัวนี้ก็ที่ซื้อมาเพราะว่าผมส่วนตัวเนาะเสื้อผ้าไม่ค่อยมีสีสันเยอะเท่าไหร่ก็แบบเห็นตัวนี้เออมันเป็นสีเหลืองๆแบบแปลกดีอ่ะมันเหลืองสะท้อนแสงแบบจี๊ดจ๊าดดีเนาะก็ลองซื้อมาใส่หน่อยละกันจะได้มีแบบว่าเสื้อผ้าในการแต่งตัวให้มันหลากหลายขึ้นเนาะก็นี่ฮะก็เป็นเสื้อตัวนี้แล้วก็มีชิ้นนึงสั่งมาพร้อมกันเลยจะเป็นเจ้าหมวกไหมพรมสีเหลืองใบนี้โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนหมวกด้วยแล้วกันเนาะสีมันคนละโทนเนาะแต่ว่าจะลองใส่ให้ดูเฉยๆก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงฮะจะเข้ากับเสื้อตัวนี้ไหมเดี๋ยวลองดูกันโอเคฮะก็ประมาณนี้ครับเนาะหมวกก็ทรงเดียวกับตัวหมวกสีดำเมื่อกี้เลยเนาะแต่อันนี้มันสีเหลืองๆหน่อยนี่ฮะก็จะเป็นชุดพร้อมออกบิน <laughs> สีก็จะค่อนข้างแสบตานิดนึงฮะก็ WKNDRS Weekenders เดี๋ยวก็จะลองขึ้นรูปให้ดูเนาะคอลเลคชันล่าสุดเขาเป็นยังไง จะได้เผื่อใครสนใจเนาะก็ลองไปดูใน ไอ จี แล้วก็ลองไปกดกันได้ครับ ราคาผมก็ว่าไม่ได้แพงมากเนาะแบรนด์นี้ที่เขาจะมีแบบเสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบช่วงนั้นมีเทรนด์อะไรเขาก็จะมีแนวๆนั้นออกมาให้เราได้เลือกซื้อกันครับผม ในส่วนของผ้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนื้ออะไรเขาก็ค่อนข้างดีเลย ติดอย่างเดียวเลยฮะไอ้ที่มันเป็นรูเนี่ยแหละไม่รู้ว่าเขาส่งแบบตัวผิดมาที่มันมีตำหนิหรือว่าคืออะไรยังไงเดี๋ยวยังไงถ้ามีอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าเสื้อที่มันเป็นรูเนี่ยผมจะคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ไว้ใต้ YouTube เลยฮะว่าเขาตอบมาแล้วหรือยังแล้วเขามีวิธีการแก้ปัญหาอะไรยังไงโอเคครับหลังจากผมถ่ายคลิปไปไม่กี่วันเนาะทางร้านเขาก็ยอมรับว่าโอเคเขาส่งของที่ผิดพลาดไปให้เนาะก็จะมีการคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยฮะแล้วเราก็ไม่ต้องส่งของคืนกลับไปด้วยฮะแล้วทีนี้เขาก็ให้เป็นโค้ดส่วนลดมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะในการซื้อสินค้าในแอปของเขาในครั้งต่อๆไปครับก็ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดีเนาะระยะเวลาในการจัดการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันทำเรื่องคืนเงินให้แล้วก็ส่งโค้ดมาให้เรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่แบรนด์ต่อไปนะก็จะเข้าโซนแบรนด์ที่ผมชอบแล้ว นั่นก็คือแบรนด์ AJOBYAJO ครับ ที่ผมมีพูดถึงในคลิปที่แล้วเนาะที่ไปช็อปที่สยาม Discovery ครับ แบรนด์นี้ก็มีซื้อที่สยาม Discovery เหมือนกันเนาะก็จะมีตัวเสื้อเนาะที่ครั้งที่แล้วใส่ไปแล้วแล้วก็กางเกงตัวนี้ฮะที่ผมใส่อยู่ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับเนาะ นี่ฮะก็จะเป็นชุดนี้เลย เสื้อข้างในนี้ไม่ใช่นะเป็นอีกแบรนด์แล้วก็นี่ฮะจะเป็นตัวเสื้อคลุมแล้วก็กางเกงแล้วกางเกงก็จะเป็นแบบ ขาค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงฮะเป็นผ้ายีนแต่ว่าเป็นผ้ายีนแบบที่มันนิ่มๆอะฮะใส่สบายๆเนาะเสื้อก็เป็นเสื้อแบบเสื้อกันหนาวแบบเสื้อเบสบอลอะไรเงี้ยครับตัวจะค่อนข้างใหญ่เลย อย่างแบรนด์นี้ราคาก็จะสูงกว่าเจ้า WKNDRS เมื่อกี้ขยับขึ้นมาอีกเนาะอย่าง WKNDRS เมื่อกี้ครับเขาก็จะราคาแบบหลักพันอย่างที่ผมสั่งมาเมื่อกี้สองตัวไม่ถึงพันห้าเลยฮะจะมีหมวกกับเสื้อเจ้าเสื้อตัวนี้เนาะแต่มันเป็นช่วงเซลล์พอดีถ้าราคาปกตินี่ฮะก็จะประมาณแบบเสื้อก็แบบ สองพัน สามพัน หมวกพันหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะราคาแต่พอมาเป็น AJO เนี่ยเขาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยเนาะอย่างเสื้อตัวนี้ถ้าราคาเต็มก็ประมาณหมื่นกว่าบาทครับราคาไทยเนาะแล้วก็กางเกงตัวนี้ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย ครับอ๋อราคาเต็มเนาะ ไม่ได้รวมส่วนลดแต่ว่าจริงๆผมได้มาลดมากกว่านั้นฮะโอเคครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งครับเนาะตัวแขนยาวที่เป็นแบรนด์ของ AJOBYAJO ครับแต่งออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ซื้อมาพร้อมกันเลยเนาะเซตเมื่อกี้ฮะทั้งสามตัวครับผมก็แบรนด์นี้นะฮะที่ชอบก็เพราะว่าเนี่ยเขาทำเสื้อเนี่ยดีไซน์เขาผมว่าเจ๋งมากเลยฮะเนาะทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็การ present อะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนครับทำให้แบรนด์ของเขาถือว่ามีความน่าสนใจทีเดียวแล้วผมก็เนี่ยติดตามทุกคอลเลคชันของเขามาตลอดเลยฮะโอเคเดี๋ยวต่อไปจะไปถึงแบรนด์สุดท้ายแล้วฮะเนาะแบรนด์ที่ผมแบบว่ามีเยอะที่สุดแล้วก็ในเรื่องของการซื้ออะไรเงี้ยค่อนข้างมีความซับซ้อนกว่าแบรนด์อื่นประมาณนึงเหมือนกันเนาะเผื่อใครที่ชอบจะได้เอาไปสั่งได้ถูกนะครับเนาะแบรนด์ต่อไปที่ผมจะพูดถึงซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดด้วยนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า ANGLAN ครับซึ่งเริ่มแรกเนาะผมเจอแบรนด์นี้เจอใน ไอ จี เนี่ยแหละในออนไลน์แล้วก็ครั้งแรกที่ได้ซื้อก็คือไปซื้อที่เกาหลีเลยครับเนาะตอนนั้นไป outing กับบริษัทที่ทำงานนี่แหละแล้วก็แบบเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วขอแวะไปดูแบรนด์นี้ซะหน่อยเนาะก็เลยได้มาเป็นเสื้อสเวตเตอร์จะได้มาทั้งหมดเสื้อแบบนี้มีสองตัวอ๋ออยู่นี่นี่ฮะจะเป็นสองตัวนี้เนาะที่ได้มาจริงๆจะได้มาเสื้อสเวตเตอร์สองตัวแล้วก็ balloon pants สองตัวเนาะที่ซื้อมาจากเกาหลีเลยช่วงนั้นไปแล้วแบบเป็นช่วงอากาศหนาวๆเย็นๆพอดีครับผมไปประมาณช่วงต้นปีเนาะก็เลยเนี่ยเขาจะออกคอลเลคชันเสื้อกันหนาวมาซึ่งเนี่ยฮะมีสองตัวนี้เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าสีเขาก็นี่ฮะสีเดียวกันเลยตอนซื้อก็คือแบบรีบมากเพราะว่ามีเวลาไม่เยอะฮะก็เลยหยิบหยิบมาก็ลืมดูไปว่าเอ้ยสีเดียวกันเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยได้มาสองตัวเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของกางเกงด้วยนี่ฮะที่ได้มาจะเป็น balloon pants เนาะสีน้ำตาล ANGLAN แล้วก็สีเขียว เนาะซึ่งแบรนด์นี้เขาดังเรื่องกางเกง balloon pants เนี่ยแหละผมเห็นแบรนด์นี้ที่ทำแบบค่อนข้างสวยแล้วไปซื้อก็เรียกได้ว่าถูกใจมากๆเลยครับเพราะว่าเขาทำ sizing อะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็เขาคงมีประสบการณ์ในการทำกางเกงพวกนี้มาเยอะเนาะเขาก็เลยทำทรงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างสวยเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยดีกว่าเนาะในส่วนของ balloon pants แล้วก็ตัวสเวตเตอร์นะครับที่ซื้อมาโอเคครับลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ฮะแถมหมวกไหมพรมสีเทาของ Carhartt ด้วยเนาะจะได้เข้ากับชุดฮะแล้วก็ข้างล่างผมก็ใส่รองเท้า เก้าเก้าศูนย์ วี หก ไปด้วยนี่ฮะจะให้ดูในส่วนของกางเกงด้วยเนาะเขาทำทรงได้แบบพอดีเลย ทรงเขาค่อนข้างสวยแล้วก็ใส่สบายมากครับ โอเคเขาก็เป็นร้านก็ดังในออนไลน์แหละเนาะตัวเจ้าของร้านครับเขาชื่อคุณฮันดงฮันดงลีหรือลีฮันดงนี่แหละ คนนี้ผมบอกเลยว่าเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยในการแต่งตัวของผมแล้วเขาแต่งตัวแบบการเลือกสีอะไรเงี้ยค่อนข้างเก่งมาก แล้วก็เขาใส่ oversize ได้แบบสวยฮะเออผมว่าชอบดูเขาตลอดเลยเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอด้วยเนาะตอนที่ไปเกาหลี แล้วก็เคยคุยกันแบบใน ดี เอ็ม อะไรเงี้ยเขาก็น่ารักเขาก็ตอบ friendly เลยฮะเนาะแล้วเขาก็จะมีทำ YouTube ด้วยเนาะตอนนี้ที่เขาจะทำกับเพื่อนของเขาชื่อคุณจียงเนาะช่องชื่อยงดงทีวีอันนี้ผมก็ชอบดูเหมือนกันแต่เขาเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะผมก็ดูเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง <laughs> แต่ก็นั่นแหละเออก็ชอบดูชอบแบบเสพการแต่งตัวของเขาตัวเขาเนี่ยค่อนข้างดังเนาะใน ไอ จี คนติดตามก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่าจะแบบหลักแสนแล้วก็แบรนด์เขาก็ทำมานานแล้วเหมือนกันนะผมเห็นแบรนด์เนี้ยน่าจะโหห้าปีขึ้นไปน่าจะห้าถึงสิบ ปีประมาณนี้แหละแต่เขาก็พัฒนาสไตล์มาเรื่อยๆจนตอนนี้เขาก็เออสไตล์ค่อนข้างชัดเจนเขาก็จะเน้นทำพวกแบบเสื้อผ้าที่เป็น oversize อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบ camping camping นิดนึงเนาะเป็นตัวใหญ่แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวใหญ่แล้วแบบเป็นฮิปฮอปนะครับเออผมก็เลยแบบชอบสไตล์นี้มากๆเลย ซึ่งร้านที่เกาหลีครับเขามีแค่เป็นตึกเล็กๆเองที่ผมไปมาเนาะเป็นตึกเล็กๆเหมือนเป็นแบบโกดังเก็บของซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมีโชว์นิดนึงแล้วก็พอไปถึงอ่ะที่ผมบอกว่าการซื้อของเขาค่อนข้างมันมีความซับซ้อนนิดนึงเนาะอย่างที่เราเห็นใน ไอ จี ครับพอเราไปที่ร้านอ่ะเขาไม่ได้มีทุกตัวนะคือเขาจะมีแบ่งเป็นสอง tier แล้วกันเนาะมันจะมีถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ไปด้วยระหว่างพูดเนาะเขาจะมี tier ที่เป็น ANGLAN made ก็คือเป็นแบรนด์ ANGLAN เนี่ยแหละที่เขาติดป้ายว่าแบบเป็นแบรนด์เขาฮะเดี๋ยวให้ดูอย่างเสื้อยืดตัวนี้เขาจะติดป้ายเลยว่า ANGLAN แต่เวลาเขาลงรูปเนี่ยเขาจะมีเสื้อผ้าเยอะเลยฮะที่ไม่ได้เป็น ANGLAN จะเป็นแบรนด์อื่น ซึ่ง tier นั้นนะเขาจะแยกในเว็บอีกอันหนึ่งว่าเป็น selected อย่างเช่นกางเกงตัวนี้ที่เคยสั่งนี่ฮะเขามีถ่ายรูปใน ไอ จี แต่ว่าพอถึงเวลามันเป็น selected เนาะเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ็ม พี บวก F เนาะแต่ก็เป็น made in Korea นะฮะแต่ว่าอย่างบางตัวก็ไม่ใช่หรืออย่างอีกตัวนึงกางเกงสีขาวตัวนี้ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ swag product ไปเลยฮะซึ่งราคากลุ่มพวกนี้จะราคาถูกกว่า ANGLAN made นะฮะซึ่งคำว่าถูกกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ราคาถูกซะทีเดียวอย่างกางเกงตัวนี้ผมจำได้ว่าน่าจะสัก สองพัน แต่ว่าถ้าเป็นมี ANGLAN made นะครับจะสตาร์ทที่ประมาณ สามพัน เนาะขึ้นไป ซึ่งมันจะเป็นความซับซ้อนยุ่งยากนิดนึงแล้วกันเนาะในการที่จะซื้อแบรนด์ของเขานะก็ต้องลองดูดีๆเนาะลองเช็คในเว็บไซต์เขาก่อนก็ได้ บางทีเห็นใน ไอ จี เขาอย่างเงี้ยเขาลงเออเขาก็ไม่บอกนะว่าอันนี้เป็น made หรือเป็นอะไรก็ต้องไปดูเอาเองเนาะแต่ถ้าเกิดอย่างผมอย่างเงี้ยที่ตามมานานเนาะก็จะสังเกตได้ง่ายคือถ้าเป็น made ANGLAN นะครับเขาจะมีออกเป็นคอลเลคชันเลยเหมือนพวกแบรนด์เสื้อผ้าทั่วๆไปฮะที่เขาจะออกมาเป็นแบบไตรมาสละคอหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวนะครับที่เคยซื้อผมเคยซื้อทั้ง made ANGLAN แล้วก็พวก selected ที่เขาเลือกมาขายอย่างเงี้ยฮะผมรู้สึกว่ายอมจ่ายเยอะแล้วก็ซื้อ ANGLAN ดีกว่าคุณภาพเขาเนียบกว่าค่อนข้างชัวร์เลยแต่ว่ามีนิดนึงตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งซื้อมานะฮะเป็น cargo แบบไซส์บิ๊กบึ้มเลยปกติอ่ะเขาจะเป็น made in Korea เนาะที่ผมเคยซื้อแต่ว่าตัวนี้เป็นคอลเลคชันน่าจะแบบช่วงปลายปีที่แล้วนี่แหละที่ผมซื้อมาหรือว่าช่วงต้นปีไม่แน่ใจมันไม่ใช่ made in Korea เลยฮะเนาะเป็น made in China แหละ นี่ฮะเขาทำเป็นส่งไปทำที่จีนแล้วถ้าดูด้วยตาเปล่าก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณภาพมัน drop เนาะแต่ว่ามันแค่มีเรื่องของทางจิตใจนิดนึงแหละว่าแบบเออเราซื้อแบรนด์เกาหลีเราก็รู้สึกดีกว่าที่มันเป็น made in Korea เนาะไม่เหมือนกับ AJOBYAJO ครับ AJOBYAJO เขายังเป็น made in Korea อยู่ตัวคอลเลกชันล่าสุดก็ยังคงเป็น Korea นี่ฮะกางเกงของ AJOBYAJO เขายังเป็น made in Korea อยู่เนาะซึ่งแต่ก็นั่นแหละฮะด้วยตัวราคาเองของ AJOBYAJO อาจจะราคาสูงกว่านิดนึงเนาะแต่ก็ยังสู้ ADER ERROR ไม่ได้ฮะ ADER นี่เขาไปแบบว่าพุ่งไปแบบสตาร์ทเป็นหลักหมื่นแล้ว แต่ว่า สองแบรนด์นี้ยังหลักพันอยู่เนาะแต่ว่า ANGLAN ก็จะถูกลงมากว่านิดนึง จริงๆเสื้อยืดเขาก็ไม่แพงนะ AJOBYAJO เสื้อยืดเขาก็แบบผมเคยสั่งมาก็ราคาหลักพันเองนี่ฮะที่ผมเคยสั่งมา แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเสื้อแบบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยราคาก็จะบวกขึ้นมาหน่อยแต่จริงๆราคาน่าจะแพงกว่า ANGLAN ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะเท่าที่ผมแบบสังเกตนะฮะโอเคเมื่อกี้จะเป็นตัวที่ผมไปซื้อที่ร้านเนาะแล้วมันจะมีตัวที่ผมแบบสั่งออนไลน์มานี่เขาจะมีแบบว่าเป็นเสื้อยืดนี่ฮะเสื้อเขาจะแบบไซส์แบบ oversize สุดๆไปเลยเนาะใหญ่มากๆแล้วก็เหมือนจะไว้ใส่แบบเป็นตัวข้างในฮะเพื่อให้มันแบบแลบๆออกมาจากเสื้ออะไรเงี้ยมันก็เป็นสไตล์ที่เขาแบบแต่งตัวกันเนาะเพราะว่าเสื้อแบรนด์เขาค่อนข้างใหญ่เนาะนี่ก็เป็น ANGLAN เหมือนกันเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะเป็นตัวงาน made ฮะที่ผมสั่งมาแล้วไม่ใช่ made เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันเนาะสักลุคหนึ่งนี่ฮะเดี๋ยวจะลองเป็นตัวสีขาวตัวนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าลืมไปว่าตัวที่ไม่ใช่ made อะผมมีแต่กางเกงฮะเสื้อส่วนใหญ่จะเป็นตัว ANGLAN made หมดเลยเนาะทั้งเสื้อสเวตเตอร์แล้วก็เสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อยืดเมื่อกี้นะฮะนี่ก็เป็นตัวสีขาวเขาก็นี่ฮะยังเป็นแบบว่าไซส์แบบเป็น wide pants อยู่ เขาก็มีดีทง detail อะไรค่อนข้างดีเนี่ยมีสายตรงนี้มีกระเป๋าเนาะกระเป๋าข้าง แล้วก็จะมีกระเป๋าเล็กๆนี่อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าทำได้ก็สวยทีเดียวฮะ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ลองไปส่องใน ไอ จี ได้ ANGLAN underscore shop โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายและช่วงที่เราจะมาพูดถึงการสั่งเสื้อผ้าจากที่เกาหลีแล้วกันฮะ เริ่มจาก ANGLAN ก่อนละกัน ANGLAN ผมเคยสั่งเว็บไซต์ตรงของเขาเลยฮะ เว็บ ANGLAN เดี๋ยวผมจะขึ้นทิ้งลิงก์ไว้ใน description เนาะจริง search ANGLAN ก็น่าเจอแล้วหรือว่าลิงก์จาก ไอ จี เข้ามาอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อในเว็บเขาได้เลยเขาจะมีระบบสมาชิก แล้วเราก็จะได้คูปองส่วนลดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ซื้อมาก็โอเคเลย แต่ว่าการชิปปิ้งของจากต่างประเทศครับพวกเสื้อผ้าหรือว่าจะรองเท้าอะไรก็แล้วแต่พวกเครื่องแต่งกายเนาะเราจะต้องมีเสียภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราสั่งเกิน พันห้าร้อย บาทเนาะราคาสินค้าที่แบบหักส่วนลดแล้วถ้าเกิน พันห้าร้อย ปุ๊บโดนทันทีฮะซึ่ง ANGLAN เนี่ยผมเคยสั่งมาเซตใหญ่เลยโหก็เสียภาษีเต็มๆเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทีเนี้ยผมจะมาเล่าขั้นตอนแล้วกันว่าที่ไทยเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเนาะอ่ะอันดับแรกเราก็แค่เข้าไปกดสั่งเลย จริงๆ วิธีการนี้ใช้ได้กับร้านที่เขามีเว็บไซต์ที่เขา shipping worldwide เนาะลองดูดีๆว่าเขาส่งมาที่ประเทศไทยได้หรือเปล่าเนาะถ้าส่งมาได้เราก็กดสั่งได้เลย ซึ่งไอ้ที่กดสั่งมาเนี่ยมันก็มีหลายแบบเหมือนกัน บางร้านเขาก็คำนวณภาษีให้เลยเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพูดในหัวข้อถัดไปเนาะถัดจากอันนี้แต่ว่าอันนี้ของ ANGLAN นะครับเขาไม่ได้เคลียร์ภาษีให้เราเราต้องจ่ายภาษีเองโอเค เริ่มเมื่อยเดี๋ยวผมขอเอาเก้าอี้แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ก็เรื่องการเคลียร์ภาษีสำหรับที่ไทยในการกรณีที่เราสั่งชิปปิ้งจากเว็บต่างประเทศอย่างผมเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยจากเว็บเกาหลีเนาะ ANGLAN ที่เขามีชิปปิ้งมาที่ไทยแต่ว่าเรื่องภาษีครับเขาไม่ได้เคลียร์ให้เขาก็จะคิดเงินเราเราจะจ่ายไปแค่ค่าของเนาะที่เราซื้อทางหน้าเว็บเลย ซื้อเท่าไหร่เราก็จ่ายไปเท่านั้น ทีนี้พอของมาส่งที่ไทยครับของเราจะถูกตรวจโดยไปรษณีย์เนาะก็คือศุลกากรก่อนหนึ่งรอบแล้วเขาก็จะประเมินราคาฮะว่าราคาของเราเนี่ยมันราคาทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่ง ANGLAN ที่ผมสั่งเนี่ยเขาก็ติดป้ายราคามาหน้ากล่องเลยอันนี้ก็ง่ายเลยเขาก็ดูราคาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จก็คำนวณมาให้เราเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกเข้าไปแต่ว่ามันอาจจะมีเกินนิดนึงเนาะเขาจะมีรวมแบบพวกค่าขนส่งอะไรพวกนี้ด้วยจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์มานิดนึงมันไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆจากราคาของเนาะอันนี้ก็แจ้งไว้เผื่อใครสั่งมาจะได้ไม่ต้องตกใจนะฮะซึ่งพอเขาประเมินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสถานะที่เราเช็คหาของมันก็จะมาส่งมันก็จะไปค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ที่เป็นไปรษณีย์ของบ้านเราอะฮะก็คือที่ทำการไปรษณีย์เนาะอย่างผมอย่างเงี้ยบ้านอยู่สมมติอยู่เขตบึงกุ่มก็ต้องไปรับที่ไปรษณีย์บึงกุ่มของเราอะจะถูกอยู่ที่นั่นแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาที่ส่งมาที่บ้านครับเขาจะเป็นใบที่ให้จะให้เราเนี่ยต้องไปจ่ายค่าภาษีก่อนเนาะที่ไปรษณีย์ฮะก็เขาก็จะระบุมาเลยว่าของตึ๊ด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 นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยรวมเสร็จแล้วปุ๊บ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 ภาษีเท่าไหร่ให้เราไปชำระที่ไปรษณีย์นี้นะเพื่อไปรับของเราก็มีหน้าที่แค่ไปจ่ายตังค์ฮะไปชำระได้เลยแล้วก็เอาของกลับมาแค่นี้ฮะขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากยุคนี้ผมว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมีกรณีที่แบบเรียกเก็บเกินราคาของอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ายุคโซเชียลมีเดียอย่างงี้การจะมาทำแบบนั้นผมว่าอาจจะยากเนาะหลังๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเคสเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยจะมีเคสที่แบบว่าเอ้ยสั่งของมาราคานี้ทำไมภาษีมันโอ้ราคามันโอเวอร์ไปไกลมากเลยอะไรเงี้ยฮะแต่สุดท้ายเราก็ตรวจเช็คก่อนก็ดีนะฮะลองคำนวณไปคร่าวๆว่าเออราคาที่เราจะซื้อเนี่ยบวกไปเลยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือราคาที่เราจะต้องจ่ายแล้วว่าเราแบบโอเคกับราคานี้ไหมเนาะอย่างผมสั่งมาผมลองคำนวณแล้วเออมันก็โอเคแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราแบบเฮ้ยเจอเขาประเมินมาผิดหรือเหตุสุดวิสัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอมันผิดปุ๊บเราจะทำยังไงล่ะทีเขาก็จะมีให้เราอ่ะยื่นอุทธรณ์เอ้ยราคาที่คุณคิดเนี่ยมันผิดเราก็ต้องเตรียมเอกสารหลักทงหลักฐานอะไรเงี้ยใบส่งใบเสร็จเนาะให้ครบแล้วก็ต้องยื่นกับ ไอ ที ซึ่งมันก็ใช้เวลาในการดำเนินการประมาณหนึ่งอันนี้ผมไม่เคยอุทธรณ์ไปเนาะก็จ่ายปกติก็เลยยังไม่เคยเจอประสบการณ์ตรงในการต้องไปแบบว่าทวงค่าที่มันเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่อ่านมาเนาะผมก็เคยศึกษาอ่านมาในเน็ตบ้างแบบคนนู้นคนนี้แชร์ให้ฟังก็เหมือนใช้เวลาแบบเป็นเดือนอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเขาคิดแบบมันเกินไปเยอะจริงๆเนี่ยมันก็ถูกแล้วแหละเราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราไปนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบแรกเนาะแบบที่เราสั่งออนไลน์มาจากต่างประเทศแต่ว่าเขาไม่ได้มีเคลียร์พวกภาษีภาษีมาให้เราก็ต้องจัดการเองครับผมโอเคต่อไปแบบที่สองแบบที่สองอ่ะก็คือเป็นสั่งออนไลน์เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเว็บไซต์อ่ะเขาจะคำนวณภาษีมาให้อันเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยรอรับของที่บ้านได้เลยฮะซึ่งที่ผมใช้เป็นประจำอ่ะก็จะเป็นเจ้าแพลตฟอร์มที่ชื่อ MUSINSA ที่สั่งเจ้าไอ้ WKNDRS มานี่แหละซึ่งบอกกันเลยนะว่าไม่ได้สปอนเซอร์เนาะคลิปผมเนี่ยใช้จากประสบการณ์จริงมาแนะนำทุกคนกันขนาดผมสั่งมาเนี่ยจริงไม่จริงแค่ไหนเจอเสื้อกระเป๋ามีรูอะไรเงี้ยอ่ะโอเคอย่างใน MUSINSA เนี่ยผมชอบสั่งเพราะว่าเขาจะรวมแบรนด์เกาหลีไว้หมดเลยอย่าง ANGLAN อย่างเงี้ยก็มี AJOBYAJO ก็มีเนี่ย WKNDRS ก็มีฮะซึ่งแบรนด์ดังๆอ่ะมีค่อนข้างครบแต่ว่าถ้าเกิดแบรนด์แบบใหญ่ๆไปเลยบางแบรนด์เนาะแบรนด์ใหญ่ๆจะไม่มี ADER ERROR หรือว่าของผู้หญิงแบบมาดี้ไอเสื้อลายดอกไม้อะไรเคยลอง search ก็ไม่เจอเหมือนกันแต่ว่า ถ้าแบรนด์ร้านออนไลน์ผมว่าเขามีค่อนข้างครบเลยโอเคเดี๋ยวผมลองไล่ดูคร่าวๆเนาะอ่ะอย่าง This is never that นี่มีนะฮะ This is never that อันนี้ก็แบรนด์ดังก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่แบบอยากรู้ว่ามีแบรนด์อะไรก็ลองเข้าไปเช็คกันอีกทีนะฮะโอเคมาพูดกันต่อเนาะเรื่องการสั่งคือเขาจะคำนวณภาษีมาให้เราเลยซึ่งถ้าเราสั่งในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอันเนี้ยไม่มีเสียภาษีเนาะแต่ว่าจะมีค่าจัดส่งอ่าอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วชิปปิ้งแล้วอย่างเราสั่งคานิวาลอย่างเงี้ยยังมีค่าส่งเลยห้าสิบบาทเนาะอันนี้สั่งมาก็ค่าส่งเนี่ยที่ผมเคยสั่งมาเนาะก็จะประมาณสามร้อยผมเคยสั่งเจ้าตัวเสื้อ AJO ครับสามร้อยสามสิบห้าบาทนี่ฮะชิปปิ้งเนาะเขาก็จะมีแยกรายละเอียดให้เลยว่าแบบราคาเท่าไหร่เนาะทั้งหมดเนี่ยราคาเต็มมันพันแปดแล้วก็มันจะลดราคานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบวกชิปปิ้งชิปปิ้งแล้วก็ในส่วนหัวข้อที่แบบเป็น duty and tax ก็จะขึ้นว่าฟรีเพราะว่าผมราคาไม่ถึงพันห้าราคาไม่ถึงพันห้ามันก็จะฟรีให้อัตโนมัติเลยไม่ต้องทำอะไรเนาะเขาก็ส่งมาให้ก็ใช้เวลารอก็เทียบกับตอนที่สั่ง ANGLAN เวลาการส่งเหมือน MUSINSA จะไวกว่าหน่อยนะ ANGLAN ผมรอเหมือนจะเป็นอาทิตย์เลยแต่ MUSINSA เหมือนจะก่อนหนึ่งอาทิตย์นิดนึงสักแบบ ห้าหก วันอะไรประมาณนี้แล้วก็เขาจะมีโค้ดส่วนลดเลยเหมือนแอปช้อปปิ้งที่เราคุ้นเคยเลยฮะก็ไปกดสั่งกันได้ถ้าไม่เกินพันห้าง่ายเลยผมก็ชอบกดมาทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างถูกกว่าที่เราต้องไปโดนภาษีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้จริงของชิ้นนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเลยซึ่งเขาก็จะรวมเป็นภาษีมาให้เลยครับนี่นะฮะเนาะ ANGLAN ราคา สองพันสี่ร้อย ตัวนี้โอเคโอ้ผมเคยกดไว้เยอะแล้วนี่นะนี่ฮะ ซึ่งเวลาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีราคารวมมาเนาะว่าราคาทั้งหมดมันเท่าไหร่แล้วก็ค่าชิปปิ้งเนี่ยเท่าเดิมเลยฮะสามร้อยสามสิบห้าบาทแม้ว่าผมจะกดสั่งมาแบบ สี่ห้า อย่างอะไรเงี้ยเขาก็จะมีนี่ฮะช่อง duty and tax รองสุดท้ายเนี่ยก็จะขึ้นมาอีก สองพัน กว่าบาทเห็นไหมฮะ ซึ่งเขาก็จะรวมมาให้แล้วเนาะมันก็จะง่ายเวลาเราแบบคำนวณอะไรเงี้ยมันก็จะบวก tax มาให้เลยฮะส่วนตัวนะยังไม่เคยลองเพราะว่าเวลาผมกดจาก MUSINSA รู้สึกว่ากดแล้วไม่ให้มันโดน tax เออมันมันคุ้มกว่าเนาะผมก็เทคนิคผมก็จะเนี่ย ไปส่องหาของเซลล์ที่มันราคาแบบไม่เกินพันห้าครับค่อยๆกดมาทีละอย่างทีละอย่างเนาะก็อันเนี้ยง่ายเลยเราก็รอรับไม่ต้องห่วงว่าจะเสียอะไรเพิ่มเติมเลยฮะอันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำแล้วกันเนาะช่องทางการซื้อของจากต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันเนาะเน้นย้ำว่าถูกต้องตามกฎหมายมันอาจจะมีนี่ฮะช่องทางอื่นๆอีกอะไรเงี้ยซึ่งราคามันอาจจะดีกว่าแต่ว่าความเสี่ยงเนาะเราก็ต้องรับกันไว้เองอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันฮะเนาะถ้าอยากสั่งเองแบบราคาย่อมเยาอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีเนี่ยอย่าง MUSINSA เงี้ยก็ง่ายเลยหรือว่ามันจริงๆมันมีอีกหลายๆแอปเลยแหละที่ผมเคยสั่งเนาะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนแบบเคยกดพวกรองเท้าอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็โดนภาษีเนาะรองเท้ามันราคาเกินพันห้าอยู่แล้วแต่มันเนี่ยฮะก็จะมีสองประเภทเนาะเราก็ลองดูดีๆแล้วกันเวลากดเขาแบบรวม tax มาให้หรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้รวมอะไรจ่ายแค่ค่าของอะไรแล้วก็เตรียมตังค์อีกส่วนหนึ่งไว้เลยไว้รอเนาะไปจ่ายที่ไปรษณีย์อีกทีหนึ่งฮะโอเควันนี้ก็น่าจะหมดประมาณนี้ครับกับแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีเนาะที่ผมแบบว่ามีแล้วก็ชื่นชอบเนาะก็มีทั้ง ADER ERROR WKNDRS AJOBYAJO แล้วก็ ANGLAN ฮะสี่แบรนด์นี้ครับผมใครที่แบบชอบก็ลองไปดูๆกันได้นะฮะเนาะไปลองดูในจริงก่อนแล้วก็ไปสั่งกันได้ก็ ใน MUSINSA เนี่ยมีครบเลยยกเว้น ADER ERROR ที่แบบอาจจะต้องสั่งตรงจากเว็บเขาเลยฮะหรือว่าใครได้ไปเกาหลีผมแนะนำนะ ADER ERROR ช็อปเขาเนี่ยสวยมาก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับเนาะที่ติดตามชมใครมีแบรนด์เกาหลีเด็ดๆ จะป้ายยาคอมเมนต์มาได้เลยฮะหรือว่าใครมีแอปอะไรที่แบบสั่งของออนไลน์บ่อยๆ อะไรเงี้ยจากต่างประเทศครับชิปปิ้งก็มาแนะนำได้เนาะแอปไหนแบบมีของเจ๋งๆเยอะๆก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูบ้างฮะในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะพาไปช้อปปิ้งพาไปแต่งตัวหรือจะไปซื้อของที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ